ผม YoGee RupBoy นะครับ ผมชื่อจริงผมก็คือโยคินทองใจนะครับ เรียนอยู่ที่มงฟอร์ตนะครับ ผมเป็นคนคนหนึ่งที่รักดนตรีนะครับ ก็ เล่นคอมอยู่นะครับ ก็เห็น พี่ๆรูม3.50 บาทนะครับ เขาทำคลิปลงกัน ก็รู้สึกว่าอยากทำบ้างครับ ผมก็เลยทำ คลิปนี้ครับ ต่อไปนี้ผมก็ร้องเพลงคนบนฟ้าครับ ฟังกันดูนะครับ ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้ แต่ฉันไม่รู้จะไปให้ใคร เพราะว่าฉันไม่มีจุดหมาย นั้นไม่มีเธออยู่ตรงนี้ โอ้โอ้ ในมือของฉันนั้นมีความฝัน แต่ฉันจะฝันไปเพื่ออะไร ฝันก็ฝันไม่มีความหมาย มันไม่มีใครอยู่ตรงนั้น โอ้ บทเพลงรักยังคงรำร้อง จากคนเหงาคนที่ยังมอง คนที่ยังตามหาใครจะมาจับจองให้ฉันได้มีความสุขกับวันที่สวยงาม วันที่ฟ้า เปลี่ยนเป็นสดใส วันที่ฉัน มีความหมาย วันที่เคยเงียบเหงาจะเป็นวันสุดท้ายให้ฉันมีเธออยู่ ก็เดินไปด้วยกัน ขอให้มีจริง